สวัสดีครับสำหรับองค์นี้ก็เป็นพระ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มเช่นเดียวกันนะฮะ ก็งดงามนะฮะพระพักตร์ เหมือนผลมะตูม นะแตกต่างกับพิมพ์ที่คล้ายกับลุงพุทธนะพระพักตร์จะเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะ ก็งดงามไปอีกแบบนะฮะ องค์แขนก็ค่อนจะทิ้งดิ่งดีนะฮะส่วน นะฮะ ลึกนะซอกแขนลึกนะแสดงว่ากดพิมพ์ได้ชัดพระเกศทะลุออกไป นะฮะ จึงเรียกว่าเกศทะลุซุ้ม เส้นวาสนาด้านนี้เห็นชัดเจนนะเส้นบังคับพิมพ์ด้านนี้ เนื่องจากถูกตัดชิดก็มองแทบไม่เห็นนะฮะ ฝ้าปูนขึ้นมาเต็มไปหมดนะฮะขึ้นไปเต็มไปหมดนะครับ ตามร่องตามไหลนะ นะฮะก็มีผ้าปูนขึ้นนะ ก็ พุทธศิลป์งดงามนะฮะเส้นชายจีวรเห็นชัด พระชงหรือหน้าแข้งเห็นชัดพระบาทก็เห็นนะฮะ ร่องตรงฐานล่างสุดก็เห็นนะฮะ ก็ มาดูข้างหลังบ้างนะฮะ ข้างหลังข้างหลังก็มีรอยปริตามขอบนะฮะ ก็ถือว่า ถูกต้องนะฮะ เป็นอยู่ในหลักเกณฑ์ที่พิจารณาความเก่า นะฮะมีรอยปูไต่นะฮะมีมวลสารจุดดำๆนะมีสีขาวๆของฝ้าปูนขึ้นมานะครับ ขอบด้านนี้นะฮะ ก็มีร่องรอยของการสไลด์ของมวลสารนะแต่ว่ามีปูนงอกขึ้นมา ซ่อมแซม ทับนะฮะ พระกันเห็นชัดนะฮะพระเกศก็ทะลุขึ้นไปในนอกซุ้มนะฮะเส้นชายจีวรเห็นชัดนะฮะรอยบุ๋มเห็นชัดนะฐานสิงห์ ตรงนี้คมๆเห็นชัดนะฮะ อีกด้านหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีเห็นรอยบุ๋มตรงฐานล่างนะข้างนี้รอย รอยสไลด์ของขอบรอยปริของขอบค่อนข้างจะมากกว่าข้างโน้นนะฮะเพราะว่า น่าจะมีมวลสาร เจอมวลสารเยอะกว่านะฮะ แต่ก็มีปูนงอกขึ้นมาซ่อมเช่นเดียวกัน นะครับ หน้าอกผึ่งผายงดงามนะพระศออ่อนช้อยนะฮะพระศออ่อนช้อยนะรับกับพระพักตร์ใบหน้า พระเกศนะอ่อนช้อยขึ้นไปทะลุพาดซุ้มไปนะเราเห็นลางๆนี้นะฮะพาดซุ้มเข้าไปข้างนอกนะฮะ พาดซุ้มออกไปข้างนอก คราวนี้มาดู กล้องกำลังสูงกันนะฮะ พระพักตร์นะฮะ ก็ เห็นปั๊บก็มีมวลสารแล้วนะฮะมีสีส้มๆนะออกส้มๆมีสีดำนะสีดำมีจุดดำ นะฮะ มีจุดดำมีสีดำนะฮะ ก็ ก็ถือว่าโอเคนะมีผลึกแคนไซต์เห็นขาวๆนะฮะ เส้นซุ้ม พระเกศทะลุออกไปนะ ก็ เส้นซุ้มก็งดงามนะอันนี้เริ่มมีมวลสารเยอะขึ้นนะมีทั้งสีเหลืองสีดำมีจุดแดงๆนะจุดแดงๆก็พอมองเห็นอยู่นะ นะครับ พระอุระ นะหน้าอกนะฮะ หน้าค่อนข้างจะงด งดงามนะฮะมีมวลสารจุดดำจุดแดง นะครับมีร่องร่องตรงนี้นะฮะร่องนะที่เป็นสันของสังคตินะฮะเห็นไหมฮะเป็นสันไปนะครับ เห็นร่องชัดเจนนะครับ วงแขนนะวงแขน เส้นชายจีวร นะ เส้นชายจีวร เส้นซุ้ม คราวนี้เรามาดู มามาดูใกล้ๆในพื้นผิวบ้างว่าเป็นยังไงบ้าง อีกนิดหนึ่งนะฮะอีกหนึ่ง ก็จะเห็นสิ่งเล็กๆนะฮะ ก็เห็นปูนรอยปูนงอกขึ้นมานะฮะ ก็มีมวลสารดับๆตรงนี้นะฮะมีจุดแดงนี่มวลสารแดงๆนะฮะ ก็เริ่มจะเห็นชัดเจนขึ้น นะฮะ ปูนก็ปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะฮะ ค่อนข้างจะหนา มีสีดำของสิ่งถูกเผาไฟนะฮะ อันดำๆนี้นะครับ นี่คือนี่คือ พื้นผิวนะฮะพื้นผิว มีจุดแดงเม็ดแดงนะฮะ จุดแดงเม็ดแดงนะฮะ อันนี้เป็นดินกำแพงนะฮะดินกำแพง นะฮะ ดินกำแพง อันนี้สีแดงๆแล้วเลื่อนงดงามนะงดงาม เราพยายามดูว่ามีเม็ดหยกไหม มี เม็ดหินสีอัญมณีไหม หรือมีแผ่นมีทอง นะฮะ มีอะไรแปลกๆไหมนะครับ อันนี้ลักษณะเป็นดินกำแพงนะฮะเป็นกำแพง นะ อันนี้มาดู มาดูส่วนนูนๆบ้างนะอันนี้ก็เป็นฐานล่างนะฐานล่างสุด นะก็เห็นผลึกแคนไซต์ นะมี ว่าน ดำๆนะใบเกสรดอกไม้มีสีแดงนะฮะ อาจจะเป็นดินกำแพงหรือเป็นพวกว่านก็ได้นะจุดดำๆก็มีได้สองอย่างคือผงตะไบ นะฮะผงถ่านหรือ หรือเกสรร้อยแปดนะฮะ มีทั้งแคนไซต์แล้วก็ปูนขาวๆขาวๆหนาๆที่ผสมกันไปนะฮะ คือแคนไซต์ นี่เป็น เป็นพวกผงถ่านดำๆมีจุดเงินเงินด้วยนะฮะจุดเงินเงินด้วยนะฮะ ตรงนี้แม่เหล็กก็ ก็ดูดติดนะฮะแต่ติดเบาๆนะฮะ ต้องใช้แม่เหล็กแรงๆนะฮะ สีเทาๆนี่น่าจะเป็นกรวดเทาหินเทา หรือเป็นพระธาตุนะอันนี้ก็ไม่แน่ ไม่แน่ใจนะฮะ ตอนนี้มาดูเส้นซุ้มเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็ มวลสารดีนะฮะมวลสารเยอะดีนะฮะ ถ้าโชคดีจะเจอหิน หินเขียวนะฮะ ผลึกแคนไซต์นะฮะมีจุดแดงๆดำๆอยู่ข้างใต้นะฮะ พวกนี้เหมือนมีฟิล์มเข้ามาทาบมาทับไว้นะฮะ อันนี้ก็ต้องปรับเองนะฮะ เพราะว่า ความสูงของซุ้ม สูงขึ้น ภาพก็เลยต้องเปลี่ยน งดงามครับงดงาม ดินดินกำแพงกันอย่างนี้นะดินกำแพง สีเหลืองๆของ ไม่ทราบว่าอะไรเหมือนกันนี่นะ สีดำดำ ดำนะฮะ อันนี้พวกเศษอะไรสักอย่างที่ติด ที่ของพระนะ เป็นวัสดุถ้าเป็นเยื่อสายใยใยสังเคราะห์นะ สดนี่แดงสดเลยนะ แดงสดเลย ตอนนี้เราเริ่มวกมาทางด้านนี้แล้วนะแต่กี้อยู่ซุ้มนั่นโน้นคราวนี้ ตอนนี้เริ่มมาด้านนี้นะฮะ ลงต่ำมาเรื่อยๆ ก็ยังไม่เจอนะหิน ไม่เจอนะ ไอ้หยกนะฮะยังไม่เจอนะฮะ เจออันนี้เป็นชิ้นส่วนของของมวลสารนะฮะตัวนี้ชิ้นนี้นะฮะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นมวลสารที่ชัดเจนนะ อันนี้ฐานสิงห์นะฮะฐานสิงห์ ขึ้นมาดูแถววงแขนนะเผื่อจะเจออะไรดีๆนะ เพราะมีหลายองค์ที่เจอหยกแถววงแขนนะ อันนี้ตรง อันนี้ตรง ตรงหัวไหล่นะฮะ สังเกตการงอกของปูนที่ซอกนะฮะ เดี๋ยวอันนี้หัวไหล่ใช่ไหมเราจะเราจะถอยหลังไว้นะฮะเห็น เห็นการงอกของปูนนะครับ อ่า อ่าเริ่มเป็นมิติออกไปนะฮะ ข้างล่างสุด อันนี้ข้างล่างสุดนะปูนงอกหนามากเลยนะครับ นะครับ ถ้าเราดูตรงนี้เราก็ต้องซูมเข้ามาอีกนะเพราะว่าแถวนี้จะสูง สูง อันนี้จะสูง เนี่ยนี่หัวไหล่นะหัวไหล่ หัวไหล่ โอเคครับมาดูข้างหลังบ้างนะฮะข้างหลัง องค์นี้เป็นหลังกระดานเรียบนะฮะหลังเรียบ หลังเรียบ นะก็ทำให้ ค่อนข้างจะดูง่ายหน่อยนะฮะ อันนี้เป็นเป็นชิ้นส่วนของ น่าจะเป็นพวกว่านนะฮะ เพราะค่อนข้างจะใหญ่ อันนี้อะไรไม่ทราบนะฮะ ที่เสร็จเหลืองๆ อันนี้เป็น น่าจะเป็นชิ้นมวลสารนะฮะ ก็ยังไม่เจอนะฮะยังไม่เจอ หินสีเขียวนะฮะ ยังไม่เจอ ตอนนี้ เรามาถ่ายรูปในการหยดน้ำยามุมนี้บ้างนะฮะเพราะว่ามุมนี้ค่อนข้างจะมีค่อนข้างจะมีการหักเหของแสงนะ ก็ก็เห็นฟองขึ้นนะฮะ ฟองขึ้นเต็มไปหมดนะฮะ ก็เป็นปกติของเนื้อพระสีขาวนะฮะก็ทำให้เห็นฟองลำบากนะฮะ โอเคถ่ายรูป สรุปพระองค์นี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็เห็นได้ชัดเจนนะมีผลึกแคนไซต์มีปูนงอกนะฮะ ก็เห็นจากกล้องนะฮะ แล้วก็มวลสารก็ถือว่าใช้ได้โอเคด้วยนะฮะ นะฮะ ถึงแม้จะไม่มีมวลสารที่เราอยากจะเห็นก็คือพวกหยกนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะไม่เป็นไร พระอย่างนี้ก็ถือว่ามีมวลสารแล้วนะฮะ ก็ พิมพ์ทรงก็งดงามด้วยนะองค์นี้นะฮะเป็นพระเดิมๆนะผมสังเกตจาก พวกปูนพวกผลึกแคนไซต์พวกนี้จะขึ้นเต็มไปหมดนะฮะ ถ้าผลึกพวกนี้ถ้าถ้าเกิดเอาขึ้นคอบูชานะสีขาวๆพวกนี้ก็จะค่อยๆจางหายไปนะฮะเนื้อพระที่ข้างในก็จะเปิด เปิดในที่นี้หมายความว่าฝ้าขาวพวกนี้มันจะหายไปจะเห็นเนื้อพระข้างในที่เป็นลักษณะแบบนี้ จะสามารถมองเห็นมวลสารได้นะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็ยุติแค่นี้นะครับสวัสดีครับ